ประวัติศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ วัฒนธรรมน่ารู้ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็จะมีเรื่องวัฒนธรรมและประเพณีไทย และภูมิปัญญาไทย หนึ่ง วัฒนธรรมและประเพณีไทย วัฒนธรรมในชุมชน วัฒนธรรมหมายถึง สิ่งที่ทำความเจริญให้แก่หมู่คณะ เป็นสิ่งที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา เช่น วัฒนธรรมในการใช้ภาษา การแต่งกาย การรับประทานอาหาร การแสดงความเคารพ วัฒนธรรมเปรียบเสมือนรากแก้วของต้นไม้ที่เป็นรากหยั่งลึกลงไปในดิน เพื่อยึดต้นไม้ไม่ให้ล้ม เมื่อมีพายุลมแรงเช่นเดียวกับวัฒนธรรมที่เป็นรากฐานในการดำเนินชีวิตให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง บุคคลในครอบครัวของนักเรียนได้ถ่ายทอดวัฒนธรรมที่ดีงามให้แก่นักเรียนอย่างไรบ้างคะ แม่สอนให้หนูรู้วิธีรับประทานอาหารไม่ให้มูมมาม ทักทายผู้ใหญ่โดยการยกมือไหว้ และพูดจาไพเราะค่ะ พ่อสอนให้ผมมีความภาคเพียรในการเรียนหนังสือ ไม่เห็นแก่ตัว รักเพื่อนฝูง และมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นครับ ยายสอนให้ผมรู้จักสวดมนต์ไหว้พระ ตักบาตร ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่รังแกผู้อื่น ไม่ลักขโมย ไม่พูดปด และมีความกตัญญูครับ